สวัสดีครับผม
หลายจริง
คู่แฝดโอเอครับ
อายคนเด้อเมียเบอร์แล้วคอยเจอกัน
สวัสดีพี่น้องทุกคนโอ้ ยังไม่ตาย พี่น้องว่าผมเฮ็ดหยังนี่ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา แจ่วกุ้งแจ่วกุ้ง
เอาแต่ละวันมันไหน ดูมันไม่
สดสด
มือไปขอนแก่นมือ
ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับเด้อ
นี่บ่
กับเพจ ทุ่งนามาร์เก็ต
เนี่ย
ลงไปทงไปหน้าเนี่ย ไปช็อปกันเลยโดยบ่ได้เสียตังค์
ของพี่
เขาตำแล้วเด้ตำกุ้งแล้วปรุงครับปรุง
เกมนี่แหละ มือ
ข้าวคั่วจักน้อยอย่าไปใส่อะไรเลยครับมันสิแหง คุณรู้จักคำว่าแหงไหม
ไก่เนาะ
ถ้าใส่หลายๆคุณรู้เลยว่าคำว่าแหงมันคือเป็นยังไง
บอกเขาโอเคจะบอกเขา เออจะบอกเขา
อย่าใส่เยอะ แล้วมันจะแหง พริกครับพริกพริก
ยินปะ ขาดการติดต่อ อย่าเฝ้าท้อเดินนาง ที่จะรีบหาทาง
ฮัลโหล
อย่าโกรธพี่เลยคนดีเดี๋ยวเจอกัน แมวย่อมกินปลายางหาทางไปพบพี่ชาย
โอ้คุณแผนขี้ไล่ขี้ไล่แต่คุณแผนเกิดรุ่นห้องจำเลยว่า
แต่ เขาบ่ค่อยคิดสิลอยแต่ลอยไปบ่ได้เมื่อนั้นบ่เผลอ
กาดขนาด ไปเจอน้ำมัน ไปเจอน้ำเงินมันมีเงินให้เขาเอาเงินกูคือเอาไว้นี่เมื่อกี้นี่ว่าเขานี่ลงรถกัน
ฝากคำเพ้อมาสู่เมียทาง ทำจังได้
ไปแข่งแพ้ว
เดี๋ยวอุ้ยใส่จังยังอีกจันใส่ผักแพรวนี่
รอเด้อรอวันที่ว่าง
ผักแพรว
รอเด้อรอวันที่ว่างเด้อทางน้อยเออทางน้อยของพี่ อย่าตีไอ้เด้อน้องลา
ใส่ผักแพรวครับ
ยังวะ
ผักแพรวแล้วก็
เวลาว่าง
สะระแหน่แพรว
หากบ่หลายเวลาว่างหากบ่หลายแม่นสิเป็นสิตายสิลอยไปจนเจอขอโทษหลายเด้อ
บักกอกผมมีครับ
ถ้ามีอำเภอจังว่าง
เนี่ย
เป็นหยังกะสร้างให้คอยอายให้คอยอาย
คนมึงมันคนมึงมัน
เดี๋ยว
เฮ็ดตัวอยู่ตัวแดนเนาะเฮ็ดตัวอยู่ตัวแดนเนาะเขาบ่ได้กุ้งหลายบ่ได้นี่ล่างบ่ละกุ้งซิมเบิ่ง
ใจเย็นๆ โอ้
โอ้นี่น่ะนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะคนเฮานี่บ่แล้วบ่เชื่อกัน
อะไรก่อน
เนี่ย
อยู่นี่ละ กำลังเก็บไก่
อ๋อทุยใส่อีก
อ่ะ
ก็บอกพริก
โอ้บอ
โอ้เผ็ดแล้วเผ็ดแล้วพอพอพอ
นั่น แจ่วกุ้ง
มาเอา นี่
เดี๋ยวครับ ไปกินแจ่วกุ้งกัน
บ่เอาไว้นั่นที่บ่ที่เขาพี่
แล้วพอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย